แนะนำรถเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะคะ ปอนจากทออโต้สาขา 2 ตรงแยกมีนบุรีนะคะ วันนี้แนะนำรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่เราบอกไว้แล้วนะว่าตัว Honda Civic FC 1.8e เรามีให้เลือก 2 สีนะคะ วันนี้แนะนำในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือเป็นในส่วนของสาวกของ Civic นะ ได้ตัวนี้เลย FC 1.8e นะ คันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบคันกันนะ ด้านหน้านะคะจะเป็นในส่วนของโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นหลอดโคมไฟโปรเจคเตอร์ ถ้าเป็นในส่วนของตัว E จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ ดูเหลี่ยมรถคมชัดเลยนะ ด้านหน้านะ กระจังหน้าเป็นในส่วนของโครเมียมตัดสีดำนะคะกระจังหน้าตัดโครเมียมสีดำเลยนะ สวยๆเลย กระโปรงรถเห็นไหมเหลี่ยมรถคมชัดเลยนะคะ คันนี้รับประกันแน่นอนไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะคันนี้และไม่เคยจมน้ำนะ และมาในส่วนของล้อแม็กอัลลอยนะ ปัดหน้าเงามาให้จากศูนย์โดยตรงนะล้อของ Honda เลยนะ รอบคันนะคะไม่มีรอยสีถลอกเลย รถคันนี้เข้ามาปุ๊บตั้งวางขายได้เลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจเดี๋ยวปอนทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วมีในส่วนของฟิล์มนะ แต่คันนี้จะเป็นฟิล์ม 40% นะคะ ใครต้องการฟิล์มที่ดำมากกว่านี้แจ้งปอนมาได้เลยนะ และดูไฟท้ายนะ ไฟท้ายเป็นในส่วนของมุมแรงนะคะพี่นะ เป็น LED นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ หลอดไฟติดทุกดวงแน่นอนนะคะ แล้วคันนี้นะคะจะมีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะ ส่วนในกล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ ด้านหลังนี่โค้งมนเงานะคะ แล้วก็บอกเลยว่าอุปกรณ์อะไรทุกอย่างครบนะคะล้ออะไหล่ก็อยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้ว รอบคันสวยงามมากนะคันนี้นะ เดี๋ยวพาดูภายในอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะ แน่นอนว่ามีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์ไม่ข้ามหลักแสนนะ เลขไมล์ไม่ข้ามหลักแสนนะคะ ราคา 529,000 บาท ได้เป็นรถปี 20 เลยนะ ได้เป็นรถปี 20 เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในกัน ให้ดูภายในนะคะ ด้านภายในบอกเลยว่าสวยกิฟมากๆเลย สวยกิฟเลยนะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำเห็นไหมคะ การใช้งานถือว่าน้อยนะ ดูตรงฝั่งคนนั่งนะคะ ตัวเบาะเป็นรอยตึงเลย ไม่มีตะเข็บแตกหรือด้ายหลุดเลยนะ และตัวฝั่งคนนั่งนะคะ มีรอยการใช้งานปกติเลยนะ มัลติฟังก์ชัน 2 ฝั่งซ้ายและขวามีมาให้ครบ มีในส่วนของหน้าจอติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากศูนย์โดยตรง เชื่อมต่อ Android ได้เลยนะ กุญแจเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะคันนี้นะ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้นะจ๊ะ คันนี้นะ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า มีโหมด Econ มาให้นะ และเดี๋ยวดูนะ ในส่วนของเลขไมล์นะ คันนี้เป็น Engine Start นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเลขไมล์ นะ ดูในส่วนของเลขไมล์ นะ ดูในส่วนของเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 2,439 นะ เลขไมล์ไม่ข้ามแสน ไมล์อยู่ที่เราเป็นไมล์แท้ๆเลยนะ เป็นไมล์แท้ๆเลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ถือว่าคุ้มค่า และดูในส่วนของปุ่มกดนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าคันนี้ไม่มีรอยเลือนลางของตัวหนังสือเลยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ทักทายเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะพี่นะ คันนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่งเลยตัว Honda Civic FC ตัว 1.8 E รถปี 20 เลขไมล์ 82,000 ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท เครดิตดีพี่ออกรถ 0 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ใครสนใจนะพี่นะ และเป็นสาวกในส่วนของ Civic นะคะ ติดต่อปอนทออโต้สาขา 2 0917245699 เบอร์ทักไลน์มาได้เลย รับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ๆ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี สนใจทักไลน์มาได้เลย